สวัสดีครับ ผม DGWolf หรือ Fluke นั่นเอง วันนี้เราจะมาสอนคอมโบกัน ผมขอพูดภาษาของจอ PlayStation นะครับ คอมโบเนี้ยก็ยังกดได้แบบทั้ง Standard ทั้ง Classic เลย เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมจะเริ่มจากคอมโบง่ายไปคอมโบยากนะครับ คอมโบแบบที่ หนึ่ง อันดับแรกนะครับ ปกติเราจะกด auto combo กัน โดยการกดสี่เหลี่ยมรัวๆ ซึ่งจริงๆแล้วการที่เรากด auto combo มันกดทั้งหมด แปด ครั้ง แต่วันนี้ผมจะมาให้เราลองกดแค่ ห้า ครั้งก่อน เห็นไหมครับว่าเรากด ห้า ครั้งครั้งที่ ห้า เนี่ยศัตรูจะปลิวไปนิดนึง ทีนี้เราลองกด X หลังสี่เหลี่ยม เห็นไหมครับว่าตัวละครเราจะแดชตามศัตรูไป ต่อมาแล้วกดสี่เหลี่ยม ห้า ครั้งเหมือนเดิม แล้วก็กด X ตาม ทำแบบนี้จนครบ สาม รอบ พอทำเสร็จครบ สาม รอบตัวละครศัตรูก็จะปลิวลงไปนอน เราก็จะคอมโบต่อไม่ได้ ซึ่งอันนี้ก็คือสูตรของคอมโบแบบแรกครับผม เนี่ยคอมโบนี้ง่ายมากครับ แต่ถ้าคุณกดแบบนี้จนชินแล้วอ่ะ ผมอยากให้คุณลองกดเพิ่มขึ้นอีก คือกดขึ้นสี่เหลี่ยมหรือลงสี่เหลี่ยม หลังจากที่เรากดตัว X ถ้าถามว่าทำไมต้องกดเพิ่มด้วย ถ้าเกิดเราไม่กดขึ้นหรือลงด้วยเนี่ยศัตรูเขาแค่กดกันเฉยๆ คอมโบเราก็จะหยุดทันทีเลยครับ แต่ถ้าเรากดขึ้นสี่เหลี่ยมหรือลงสี่เหลี่ยม ต่อยข้างบนหรือต่อยข้างล่าง ถ้าเขากันปกติคอมโบเราก็จะไปต่อได้เลย คอมโบแบบที่สอง ขอบอกก่อนว่าแต่ละตัวละครท่าจะไม่เหมือนกัน ผมจึงอยากให้คุณลองกดตัวละครที่คุณเล่นก่อน อ่า ท่าแรก คุณลองกดสี่เหลี่ยมหนึ่งครั้งและสามเหลี่ยม ซึ่งอันนี้ผมเอาโกคูของภาคซูเปอร์มา มันจะเป็นการต่อยท้อง ท่าที่สอง คุณลองกดสี่เหลี่ยมสองครั้งแล้วกดสามเหลี่ยม ซึ่งของโกคูซูเปอร์จะเป็นการผลัก ท่าที่สาม กดสี่เหลี่ยมสามครั้งแล้วกดสามเหลี่ยม คราวนี้ก็จะเป็นการถีบรัวๆข้างบน และท่าที่สี่ก็จะเป็นการกดสี่เหลี่ยมสี่ครั้งแล้วกดสามเหลี่ยมหนึ่งครั้ง คราวนี้ก็จะเป็นการต่อยท้องเหมือนกัน ขอย้ำอีกทีนะครับ แต่ละตัวละครท่าจะไม่เหมือนกันนะ บางตัวกดสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมครั้งแรกจะเป็นการถีบรัวๆข้างบน บางตัวก็จะเป็นการผลัก แล้วทีนี้คุณจะกดยังไงก็ได้ให้ท่ามันไม่ซ้ำกันแบบต่อเนื่อง คุณจะกดสี่เหลี่ยมหนึ่งครั้ง กดสามเหลี่ยม กดสี่เหลี่ยมสองครั้ง กดสามเหลี่ยม กดสี่เหลี่ยมสามครั้ง กดสามเหลี่ยมก็ได้ หรือคุณจะกดสลับกันก็ได้ สี่เหลี่ยมหนึ่งครั้ง สี่เหลี่ยมสามครั้ง แล้วก็กลับมาสี่เหลี่ยมสองครั้ง คือจะกดยังไงก็ได้เลยให้ท่าไม่ซ้ำ ถ้าคุณกดซ้ำตัวละครศัตรูก็จะปลิวไปนอนทันที คอมโบเราก็จะต่อไม่ได้ คือคอมโบนี้ต้องจำหน่อยว่าเรากดอะไรไปบ้างแล้วอะหลังเรากดท่านี้เราก็กดสี่เหลี่ยมรัวๆไปเลย แต่มันจะมีบางตัวละครที่มันจะปล่อยพลังออกมาแบบนี้ ผมไม่ใช้เลยท่านี้เพราะท่านี้มันผลักศัตรูปลิวออกไปเราจะคอมโบต่อไม่ได้ แต่ถ้าจะใช้จริงๆก็คงต้องกดเป็นท่าสุดท้าย คือผมกดสามท่านี้ผมก็มึนมากแล้วผมก็เลยไม่ใช้ แต่ถ้าคุณใช้ได้ก็มันควรเป็นท่าปิดเนี่ยแหละไอ้สลับปล่อยพลังอันเนี้ย คอมโบแบบที่สาม คือกดแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองก็ได้ แต่ตอนจบอ่ะให้เรากดขึ้นสามเหลี่ยมแล้วก็ X ตาม แล้วก็กดสี่เหลี่ยมรัวๆได้เลย แต่ตอนท้ายเราจะกดด้วยสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมก็ได้ ถ้าจบแบบสามเหลี่ยมเราสามารถวาร์ปเตะอีกสองครั้งได้ แต่ก็ระวังคนที่เขาหลบเก่งๆอ่ะเขาจะวาร์ปหลบเราได้ แต่ถ้าจบด้วยสี่เหลี่ยมอ่ะเขาจะไม่วาร์ปเตะเราแน่นอน คอมโบแบบที่สี่ อันนี้จะยากสุดเลย คือเอาคอมโบแบบที่หนึ่ง สอง สาม สี่มารวมกันหมดเลยที่ผมสอนมาก่อนหน้านี้ คือการกดคอมโบแบบแรกจนถึงครั้งที่สอง ส่วนครั้งที่สามก็ให้กดไปคอมโบแบบที่สอง แล้วเราก็ปิดคอมโบด้วยการที่กดคอมโบแบบที่สาม เอาจริงๆตอนคอมโบที่สองเราจะไปไว้ตอนแรกหรือตอนที่สามก็ได้ แต่ว่าอย่าไปกดตอนครั้งที่สอง เพราะถ้าเรากดครั้งที่สองศัตรูก็จะปลิวทันที โอ้ยผมพูดเองยังงงเลย เอาเป็นว่าดูภาพเนี่ยดูง่ายกว่า ผมขอแถมทิปเล็กน้อยละกัน หนึ่ง อย่ากด auto combo เกินห้าครั้งนะครับ เพราะว่าครั้งที่หกถึงแปดอ่ะมันคาดเดาง่าย มันแบบวาร์ปหลบได้ง่ายมากเลยสำหรับเจอคนที่เก่งๆนะครับแบบเราเตะเขาปลิวไปแล้วเราไม่ต้องตามไปหรอก เดี๋ยวเราจะโดนสวนกลับซะเอง สอง ถ้าคุณเล่นคอมโบแบบนี้กับบอทในโหมดความยากแบบ super bot มันจะเคาน์เตอร์เราบ่อย มันจะ stun เราแล้วก็วาร์ปมาเตะเราข้างหลัง ซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าเป็นการฝึกหลบที่ดีอันหนึ่งเลยนะ ที่ผมหลบได้เก่งก็ผมก็ฝึกจากอันนี้นี่แหละ และสาม แนะนำให้กดคอมโบแบบนี้ให้ชินไปเลยจนเรากดได้แบบอัตโนมัติ แล้วเราก็จะสามารถทำ damage ให้ศัตรูได้มหาศาลเลย แต่เราจะเข้าทำศัตรูได้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่มันก็ไม่ได้แน่นอนนะว่าเราจะกดคอมโบได้ตลอด คู่ต่อสู้เขายังสามารถกด super counter ออกจากคอมโบเราได้ โอเคครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการสอนคอมโบนะครับ ไม่แน่ใจว่าสอนเข้าใจหรือเปล่า มันแอบยากอะเนี่ย ผมขอให้เครดิตหน่อยละกัน ที่ผมสามารถกดคอมโบแบบนี้ได้เนี่ย ต้องขอบคุณคุณแตมคาสุโตะครับผม กับไลฟ์สดจากนาบีเอนเตอร์เทนเมนต์ขอบคุณจริงๆที่สอนผมกดคอมโบนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้พวกคุณกดคอมโบกันได้ ขอบคุณมากๆนะฮะที่มาดูกัน ถ้าผมพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องผมก็สามารถเปิดสมัครสมาชิกได้แล้ว ขอบคุณทั้งสองคนนี้ที่สมัครเข้ามานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ